สวัสดีค่ะ มีรถกระบะสภาพสวยๆมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดห้า นะคะ d4d ด้วยนะคะ Toyota Hilux Sport Cruiser นะคะ สองจุดห้า d4d เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสาม ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังค่ะ พวงมาลัย power กระจกปรับไฟฟ้า ระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ กว้างนั่งสบายมากๆเลยนะคะ ดาวน์ สามหมื่น บาทขึ้นไปค่ะ ผ่อนเดือนละ หกพัน บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้ลูกค้าท่านไหนอยากจะซื้อเงินสดเล่มทะเบียนก็พร้อมโอนเลยนะคะ กว้างนั่งสบายค่ะ กระบะหลังนะคะ ดูสิคะนอนได้เลยค่ะ มีแอร์ตอนหลังด้วยนะคะ สภาพดีมากๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ น่าใช้มากๆเลยค่ะ เป็นรถเหมาะกับครอบครัวมากๆเลยนะคะ นั่งได้ เจ็ดแปด คนเลยค่ะ กว้างนั่งสบายค่ะ อย่างหนึ่งเป็นเครื่องยนต์ดีเซลด้วยนะคะ เครื่องยนต์ดีเซลประหยัดมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะด้านหลัง มีแอร์ตอนบนด้วยนะคะ น่าใช้สุดๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะ Toyota Hilux Sport Cruiser เครื่องยนต์ สองจุดห้า d4d นะคะ เกียร์ออโต้ คันนี้ปี สองพันสาม ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ